ไม่ใช่วันพิเศษก็ต้องพาคุณพ่อมากินข้าว นี้พาคุณพ่อมากินร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นนะคะ ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยราคาโอเค แล้วก็คุณภาพเนื้อเนี่ยดีมากเลยด้วยค่ะ ดูหน้าคนที่มีความภาคภูมิใจว่าลูกสาวพามากินข้าวในวันนี้สิทุกคน รู้แหละว่าพ่อดีใจอะแต่คนอื่นดูไม่ออก ขอสารภาพเลยนะคะว่าจริงๆที่บ้านพี่อี้เนี่ยชอบกินอาหารกันมากๆ เบอร์แบบว่าดีใจก็กิน เสียใจก็กิน ฉลองก็กิน อะไรก็ได้ขอให้ได้ข้ออ้างว่าต้องไปกินข้าวข้างนอกกันนะคะ จานนี้เป็นจานที่พ่อและพี่อี้ชอบกินมากที่สุดมีเซอร์ด้วยนะ คนอาจจะคิดนะว่าแบบวากิวเนี่ยมันแพงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยจานละ280 บาททุกคนดูหน้าคุณพ่อพี่สิคือแบบหลงรักมากๆ แล้วแบบมีความภาคภูมิใจกับเนื้อนี้ รอบนี้ที่สั่งมานะคะ ก็จะมีทอนโทโร่โยคารุบิ แล้วก็ตัวโรสุนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะ ก็คือว่าต้องกินเนื้อกับไข่ดิบแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองต้องไปลอง อีกอย่างที่ชอบมากๆก็คือการใช้ถ่านในการย่างเนื้อ การแสดงความรักให้กับคุณพ่อคือการย่างให้เขากินนะคะ คือเราอยากให้เขากินให้อิ่มก่อนเนาะ สุขชีวิตอะเนาะ จริงๆก็แค่อยากจะกินอะไรอร่อยๆกับคนที่เรารักแค่นั้นเองนะคะ
美味しい。